สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับการ ขออนุญาตนะครับ การบินนะครับ ในพื้นที่เขตอุทยานนะครับ ก็นะครับช่วงปลายปีนี้นะครับหลายๆท่านก็จะมีแผนที่จะไปเที่ยวนะครับกับสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับ อย่างเช่น สิมิลัน อย่างเช่นกระบี่อย่างเช่นภูเก็ตหลีเป๊ะอะไรเงี้ยครับ ซึ่งในพื้นที่ส่วนใหญ่นะครับ ก็ถ้าเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวก็จะเป็นพื้นที่ที่อยู่ในเขตอุทยานนะครับ ดังนั้นวันนี้ผมจะมาพูดคุยนะครับ เกี่ยวกับ การขออนุญาตนะครับกับ พื้นที่เขตอุทยานนะครับ ว่าต้องขอยังไงนะครับเรามาเริ่มกันแล้วกันนะครับ ในตัวของพื้นที่อุทยานนะครับ จริงๆแล้วมันจะมีอยู่2แบบนะครับ แบบแรกก็คือเรื่องของการขอบินโดรนนะครับ เพื่อ เก็บภาพไว้ในความทรงจำนะครับ ซึ่งไอตัวนี้อาจจะไม่ต้องไม่เผยแพร่อะไรเลย คือเก็บไว้ดูเฉยๆนะครับ แบบแรกนี้จะเป็นแบบที่เขาเรียกว่า ขอนะครับ ในส่วนของการเก็บไว้เพื่อไม่เผยแพร่นะครับ ไม่ใช่เชิงพาณิชย์นะครับอันแรกจะไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ ส่วนอันที่2นะครับ เป็นการบินเป็นการขออนุญาตบินแบบเผยแพร่ โซเชียลมีเดียนะครับ หรือในเชิงพาณิชย์นะซึ่งหลายๆคนนะครับ เอาไปถ่ายแล้วก็ไปโพสต์ นะครับ จะเป็นแบบ สร้างรายได้หรือไม่สร้างรายได้ก็ตามนะครับ ตัวนี้จะต้องมีค่าธรรมเนียมนะครับ มี2แบบนะครับโอเค ส่วนในตัวของ พื้นที่อุทยานต่างๆนะครับ ผมจะทำลิงก์ไว้ให้ นะครับหลายๆท่านก็สามารถเข้าไปกดดูได้ครับว่าจะต้องติดต่อต้อง contact กับใครยังไงนะครับ โอเค มาดูอันแรกก่อนเลยนะครับอันแรกเนี่ยคือขอเพื่อเก็บไว้ในความทรงจำเพื่อไว้ดูเองนะครับ ซึ่งไม่เผยแพร่นะครับในเอกสารเองจะต้องมีนะครับ อันแรกเลยก็คือใบขออนุญาตเข้าไปถ่ายทำ นะครับ ส่วนใบขออนุญาตเข้าไปถ่ายทำในแบบฟอร์มเนี่ยเดี๋ยวผมจะ แปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ แล้วก็นะครับอันที่2นะครับจะเป็นใบบันทึกข้อความการเดินทาง ก็อย่างเช่น ถ้าเราไปบินที่ซิมิลันอะไรเงี้ยครับ เราจะมีเขาเรียกว่ามีแผนนะครับในการที่เราจะเดินทาง อย่างเช่น เราจะลงเรือเวลานี้ไปเกาะนี้อะไรเงี้ยครับด้วยเรือของเจ้านี้อะไรเงี้ยครับ เราจะต้องลงบันทึกใบข้อความเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็จะมีประมาณนี้สำหรับตัวใบบันทึกการเดินทางนะครับ ต่อมานะครับ อันที่3จะเป็นสำเนาบัตรประชาชนนะครับของเรานะครับ แล้วก็อันที่4จะเป็นใบอนุญาต การบินพลเรือนนะครับ ใบอนุญาตกรมการบินพลเรือนนั่นแหละนะครับ ต่อมาอันที่5จะเป็นใบอนุญาตกสทช.นะครับ ส่วนที่6จะเป็นใบประกันบุคคลที่3นะครับ ซึ่ง ทั้งใบอนุญาตกรมการบินพลเรือน แล้วก็ใบอนุญาต ใบประกันบุคคลที่3นะครับ ซึ่งยังไม่หมดอายุนะครับโอเค เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อเราเตรียมเอกสารตามที่ผมแจ้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะต้องส่งไปที่เมลนะครับใน contact ต่างๆ อย่างเช่น ถ้าเราต้องการที่จะ ไปบินที่ซิมิลันนะครับ จะต้องส่งไปที่เมลนี้ครับ np/similan นะครับ @hotmail.com อันนี้คือขอเพื่อถ่ายทำเก็บไว้ในความทรงจำไม่ได้เอาไปเผยแพร่ นะครับมาดูตัวอย่าง ตัวอย่างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับใบ ในตัวใบของการขอถ่ายทำนะครับ ก็จะมีพวก ชื่อนะครับ อายุอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ จะมีเอกสารใบนี้1ใบนะครับ ซึ่งเราจะต้องกรอกให้ครบถ้วนนะผมให้ดูตามตัวอย่างนี้นะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นใบบันทึกข้อความนะครับ ใบบันทึกข้อความก็จะมีประมาณนี้เรียนอะไรเงี้ยครับตามตัวอย่างนี้เลย แล้วก็มีสำเนาบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็มี การบินใบการบินพลเรือนกสทช.แล้วก็ประกันบุคคลที่3นะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทำการส่งเมลไปที่ใบเมลนั้นนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยทางกรมอุทยานนะครับ ก็จะมีใบอนุญาตนะครับ ส่งมาให้เรานะครับ เพื่ออนุญาตให้เราบินตามเงื่อนไขที่เราแจ้งไป นะครับ เท่านี้เองนะครับ เราก็สามารถที่จะ ไปบินที่อุทยานในแต่ละที่ได้แล้วนะครับ แต่ว่าในการขออนุญาตแต่ละครั้งนะครับ จะต้องใช้เวลาประมาณไม่เกิน5 วันทำการนะครับ ก็คือเผื่อเวลาให้เจ้าหน้าที่เขาทำงานด้วยนะครับ เผื่อเราส่งเอกสารผิดพลาดด้วยนะครับ โอเค อันแรกผ่านไปนะครับ พอมาดูอันที่2นะครับ อันที่2จะแตกต่างจากอันแรกนิดนึงนะครับ ก็คือว่านะครับ การเตรียมเอกสารนะจะมีแบบ อันนี้แบบเชิงพาณิชย์นะครับ ก็จะมีใบอชนะครับม22นะครับใบอชนี่ก็น่าจะย่อมาจากใบอุทยานแห่งชาตินะครับม22นะครับ ใบนี้ก็จะเดี๋ยวผมมีแนบลิงก์ไว้ให้นะครับ เป็นเอกสารนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นใบบันทึกข้อความการเดินทาง อันนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็สำเนาบัตรประชาชนนะฮะ อันนี้จะเพิ่มขึ้นมาคือมีสำเนาทะเบียนบ้านเพิ่มขึ้นมานะครับ อันนี้4คือสำเนาทะเบียนบ้านนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะมีใบอนุญาตกรมการบินพลเรือน แล้วก็ใบกสทช.แล้วก็ใบประกันบุคคลที่3นะครับ ซึ่งอันที่นี่ที่ผมจะยื่นนี่ก็คือเป็นซีมิลันเหมือนกันแต่ นะครับ ในส่วนของการยื่นที่ซีมิลันนะครับ จะมีนะครับ การยื่นที่ต้องส่งเมลไปที่ national นะครับ park นครนะครับ @gmail.com นะครับ ก็เราลอง contact ตามที่ผมส่งลิงก์ให้นะครับ มันจะมีแต่ละที่ไม่เหมือนกัน ดังนั้นเราต้องทักไปถามเขาก่อนว่าเราต้องส่งเอกสารยังไงนะครับ โอเค เสร็จแล้วเนี่ยพอผมเตรียมเอกสารตรงนี้เรียบร้อยแล้วมาดูตัวอย่างเอกสารนะครับ เอกสารแรกก็คือจะมีใบอชม22ใบนี้นะครับ แล้วก็บันทึกข้อความเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีบัตรประชาชน มีทะเบียนบ้านนะครับ ทะเบียนบ้านคือเพิ่มมานะครับ แล้วก็กรมการบินพลเรือนกสทช.แล้วก็ ใบ ประกันบุคคลที่3นะครับ เตรียมเอกสารตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ กรอกตัวอย่างให้เรียบร้อยครบถ้วนต่อมานะครับ เราส่งเมลไปแล้วใช่ไหมครับ ทางเจ้าหน้าที่นะครับ ก็จะมีใบตัวนี้ส่งกลับมาให้เราเซ็นขออนุญาตนะครับ แล้วก็ทำการเซ็นใบนี้นะครับ แล้วก็ส่งกลับไป นะครับ พร้อมกับเขาเรียกว่าจ่ายค่าธรรมเนียมนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ก็จะส่งเมลมานะครับ มี เอกสารการจ่ายเงินนะครับ เพื่อจะจ่ายค่าธรรมเนียมให้กับทาง กรมการบินกรมอุทยานนะครับ ผมก็ทำการ จ่ายเงินโอนให้เขาโอนเสร็จแล้วก็แนบหลักฐานส่งเมลกลับนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยทางเจ้าหน้าที่นะครับ จะมีการออกใบอนุญาตใบนี้มาให้นะครับ ใบนี้จะเป็นใบอนุญาตที่ใช้บินนะครับ เพื่อนะครับเขาเรียกว่าในเชิงพาณิชย์นะครับ แล้วก็จะมีใบเสร็จมาให้ด้วยนะครับโอเค เพียงเท่านี้นะครับเราก็สามารถที่จะเขาเรียกว่า บินในพื้นที่อุทยานได้อย่างถูกต้องนะครับ ตามที่เงื่อนไขอุทยานเขาได้แจ้งมานะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ เราก็สามารถทำตามนี้ได้นะครับเดี๋ยวผม ทำตัวอย่างของตัวเอกสารให้ดูนะครับแนบท้ายอีกทีหนึ่งนะครับโอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการขออนุญาตกับกรมอุทยานนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากอะไร แต่ว่าเราก็ต้องรู้ขั้นตอนนิดหน่อยนะเพื่อจะได้ไม่เสียเวลานะครับ วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ